หนังสือเสียงเรื่อง เรื่องเล่าจากยอดภูเขาน้ำแข็ง สารคดีรางวัลยอดเยี่ยมนายอินอวอร์ด ประจำปีพุทธศักราช 2557 ดาวเดียวดายเขียนและอ่าน บันทึกนี้เขียนจากความทรงจำและประสบการณ์ในการบำบัด หวังว่าเรื่องราวในชีวิต ความรู้จากจิตแพทย์ การค้นคว้าเพิ่มเติม จะเป็นประโยชน์กับอีกหลายคน โดยเฉพาะผู้ป่วยซึมเศร้าอีก 1,000 กว่าล้านคนบนโลกใบนี้ หนังสือเล่มนี้ขออุทิศให้กับพ่อและลูกชายที่จากไป ขอขอบคุณจากหัวใจแด่คุณหมอผู้เปี่ยมเมตตา พร้อมสมรัตโนดมเพื่อนคนเดียวในวันแรกของการเป็นคนไข้จิตเวช และอ้อเพื่อนร่วมโรคซึมเศร้า ไม่ใช่โรคทางกาย แต่เป็นโรคทางใจ ช่วงเผชิญปัญหาครอบครัว และรู้สึกเจ็บปวดที่สุดคงเป็นช่วงวัยรุ่น เพราะตอนนั้นนอกจากไม่เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันยังไม่เข้าใจตัวเองอีกด้วยว่าทำไมถึงอ่อนไหวกับความรู้สึกต่างๆมากขึ้น เวลาเศร้าก็เศร้าแบบซึมลึก เวลาคึกก็บ้าระห่ำ จนเหมือนเด็กก้าวร้าวในบางที ตอนนั้นฉันมักคิดเสมอว่าเมื่อไหร่เรื่องวุ่นวายในบ้านจะจบสักที เบื่อพ่อแม่ รำคาญคนทะเลาะกัน รู้สึกบ้านร้อนเป็นไฟตลอดเวลาเลยไม่อยากอยู่บ้าน เวลาเลิกเรียนต้องหาเรื่องไปเร่ร่อนก่อนกลับบ้านให้ใกล้เวลา 6 โมงเย็นที่พ่อขีดเส้นตายให้มากที่สุด จากเบื่อบ้านฉันเริ่มลามไปเบื่อโรงเรียน ความจริงไปโรงเรียนมีเรื่องสนุกอยู่มาก มีเพื่อนร่วมทำอะไรบ้าบอด้วยกันตามประสาวัยรุ่น แต่ฉันคงอยากเป็นขบถในตอนนั้น เลยหาเรื่องไปโรงเรียนสายแบบไม่มีเหตุผล โดยพ่อแม่ไม่รู้เรื่องเลย ทุกเช้าฉันออกจากบ้านไปรอขึ้นรถเมล์สายหนึ่ง รถสายนี้วิ่งไปสุดสายตลิ่งชัน ฉันชอบเส้นทางเข้าซอยลึกแห่งหนึ่ง ในซอยมีคลอง สวนผัก บรรยากาศทุ่งๆ บ้านแบบชาวบ้าน ชอบที่สุดคือบ้านหลังหนึ่ง อยู่กลางซอยนั้น เป็นบ้านชั้นเดียวเหมือนบ้านตุ๊กตา สร้างอยู่บนเนินสนามหญ้าเล็กๆ ไม่มีรั้วบ้าน ปลูกไม้พุ่มสูงประมาณหัวเข่าไว้รอบบ้าน มองเข้าไปเห็นตัวบ้านน่ารัก ฉันนั่งรถเมล์ไปดูบ้านหลังนี้ทุกเช้า แล้วเก็บมาจินตนาการว่าโตขึ้นจะมีบ้านหลังเล็กน่ารักแบบนี้บ้าง การนั่งรถเล่นทำให้มาโรงเรียนเกือบเที่ยงทุกวัน ขาดเรียนคาบเช้าหลายวิชา จนครูบอกว่าขาดไม่ได้อีกแล้ว ไม่อย่างนั้นไม่มีสิทธิ์สอบ ฉันเลยต้องหยุดนั่งรถเล่นยามเช้าไปพักหนึ่ง จนข้ามเทอมใหม่ วันหนึ่งฉันนั่งรถเมล์สายเดิมไปบนเส้นทางเดิม ตื่นเต้นเพราะจะได้เห็นบ้านในฝันอีก หลังจากไม่ได้แวะไปดูหลายเดือน แต่พอรถเลี้ยวเข้าซอยกลับมองไม่เห็นบ้านหลังนั้น รู้สึกใจหายจนต้องลงจากรถมาเดินหารอบๆบริเวณที่บ้านหลังนั้นเคยอยู่ ปรากฏว่าบ้านไม่ได้หายไปไหนหรอก เขาสร้างกำแพงสูงท่วมหัวขึ้นมาล้อมรอบแทนรั้วพุ่มไม้ ฉันพยายามมองลอดลูกกรงประตูบ้านเข้าไป บ้านยังน่ารักเหมือนเดิม แต่น้ำตากลับไหล เพราะรู้สึกว่ามันไม่มีวันเหมือนเดิม ทำยังไงก็คงไม่เหมือนเดิม ฉันคงเป็นเด็กวัยรุ่นขี้อ่อนไหวมากเลยใช่ไหม แม้ว่าขาดเรียนจนโดนครูเตือน หรือมาสายจนสะสมใบเตือนจากฝ่ายปกครองได้เป็นปึก พ่อแม่กลับไม่เคยล่วงรู้ความลับนี้เลย ทำยังไงเหรอ ก็ฉันมีวิธีเอาตัวรอดในแบบของตัวเองไงล่ะ ฉันค้นพบวิธีนี้โดยบังเอิญในคืนหนึ่ง คืนนั้นพ่อทะเลาะและจะตบตีแม่ตามเคย ฉันรู้สึกเครียดมาก มันมากกว่าที่เคยผ่านมา รู้สึกเหมือนกำลังใช้มือสองข้างดึงได้ แล้วอยู่ดีๆก็ขาดผึง ฉันเริ่มชามือ เท้า ลามมาแขน ขา หลอดลมเริ่มตีบตัน หายใจเข้าอย่างเร็วและถี่จนหอบ ตัวเริ่มหงายไปข้างหลัง มือเท้าหงิกงอ น้ำตาไหลพราก พ่อหยุดตีแม่ทันที ทุกคนวิ่งเข้ามาหาฉันที่หงายล้มไปแล้ว พ่ออุ้มฉันวิ่งออกไปเรียกแท็กซี่ไปโรงพยาบาล พอถึงห้องฉุกเฉิน หมอและพยาบาลมารุมล้อม เอาหน้ากากมาครอบปากและจมูก ฉีดยาอะไรสักอย่างเข้าแขน สักพักหนึ่งร่างกายก็เริ่มผ่อนคลาย ฉันเงยหน้ามองไปเห็นพ่อยืนเช็ดน้ำตาอยู่ใกล้ๆ จากวันนั้นฉันเรียนรู้ว่านี่คือวิธีหยุดทุกสิ่งที่ต้องการให้หยุด เวลามีความเครียด โดยเฉพาะเวลาตกอยู่ท่ามกลางโรงงิ้วในบ้าน เมื่อมีอาการแบบนี้ทุกอย่างจะหยุด พ่อหยุดด่า แม่หยุดกรี๊ด แล้วไปสงบสติอารมณ์กันที่โรงพยาบาล เริ่มจับได้ว่าพ่อรู้สึกกลัวว่าฉันจะตาย เลยทำให้เรื่องรุนแรงในบ้านเบาบางลงไปได้พักใหญ่ อาการนี้ลามมาปรากฏในโรงเรียนจนได้ วันนั้นฉันไม่ได้ไปโรงเรียนสาย แต่ไปพร้อมผมซอยสั้นแบบผิดระเบียบสุดๆ ก่อนไปเข้าแถวเคารพธงชาติ ฉันโดนครูฝ่ายปกครองกักตัว และบอกว่าคราวนี้ต้องเชิญผู้ปกครองมาพบ แน่นอนว่าถ้าพ่อมาโรงเรียน ความลับเรื่องมาสาย หนีเรียน เป็นอันว่าจะไม่เป็นความลับต่อไป และเมื่อกลับไปบ้านมันจะกลายเป็นชนวนระเบิดลูกยักษ์ชนิดที่คาดไม่ถึง ครูไล่ฉันไปเข้าแถว สั่งว่าเสร็จจะเข้าแถวแล้วให้กลับมาที่ห้องฝ่ายปกครอง แล้วครูจะโทรหาพ่อ ฉันเดินไปเข้าแถวด้วยความเครียดจนสมองแทบระเบิด ไม่ได้กลัวพ่อตี เพราะพ่อไม่เคยตีลูก กลัวผลตามมากับแม่มากกว่า มันจะรุนแรงขนาดไหนนะ คิดไม่ออกเหมือนกัน พอร้องเพลงชาติจบ มือและเท้าของฉันก็เริ่มชา ลามมาแขนขา ลำตัว และหลอดลมตีบลง หายใจถี่จนหอบอย่างทุรนทุราย ลงไปชักอยู่ในแถว ท่ามกลางเพื่อนๆที่ร้องโวยวายตกใจ เพื่อนช่วยกันแบกร่างที่เริ่มหงิกงอของฉันไปห้องพยาบาล ตามครูหลายคนจากห้องฝ่ายปกครองมาดูอาการ ครูพยายามบีบนวดแขนขา พูดปลอบว่าไม่เป็นไรนะตลอดเวลา ครูฝ่ายปกครองที่เตรียมโทรไปเชิญพ่อมาคุย วิ่งเข้ามาจับตัวฉันและร้องไห้ พูดว่าครูไม่เชิญพ่อเธอมาแล้ว เธออย่าเป็นอะไรไปนะ สรุปว่าฉันรอดตัวจากคดีใหญ่ไปจนได้ หมอฟังฉันเล่าอาการเหล่านี้ตอนเป็นวัยรุ่นแล้วบอกว่ามันคืออาการหายใจเร็วเกินไป Hyperventilation Syndrome เป็นการแสดงออกของร่างกายจากสาเหตุทางอารมณ์และภาวะทางจิตใจ ตอนนั้นฉันมีความเครียดหรือกลัวมาก เลยกระตุ้นให้ร่างกายแสดงออกด้วยการชาตามแขนขา ใจสั่น และหายใจถี่แบบควบคุมไม่ได้ วิธีรักษาแบบฉุกเฉินคือต้องเพิ่มระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือด มิน่าล่ะห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล ถึงเอาหน้ากากมาครอบปากและจมูกให้หายใจใส่ถุงเล็กๆแทน ช่วงวัยรุ่นที่มีอาการแบบนี้บ่อย ครูประจำชั้นเคยพาไปหาหมอท่านหนึ่ง ฉันได้รับคำอธิบายว่านี่ไม่ใช่โรคทางร่างกาย แต่เป็นโรคทางจิตเวชอย่างหนึ่ง เกิดจากความเครียดวิตกกังวล จะเรียกว่าเป็นโรคสำออยก็ได้ ตอนนั้นฉันจำได้ว่าหมอให้ยามาอย่างหนึ่ง แนะนำว่าถ้ามีอาการหายใจไม่ทัน ให้หาถุงมาครอบปาก แล้วหายใจใส่ในนั้นแทน สักพักจะดีขึ้นเอง ฉันคิดว่าตัวเองคงมีปัญหาโรคทางจิตเวชมานานมากแล้ว แต่ไม่เคยรู้ว่าต้องรักษายังไง หรือต้องไปพบจิตแพทย์ เป็นปัญหาที่พบมากกับคนไทยทั่วไป นั่นคือไม่ยอมไปพบจิตแพทย์ บางคนคิดว่าไม่ได้บ้าจะไปหาหมอรักษาโรคจิตทำไม ด้วยความไม่รู้และคิดว่าไม่ใช่สิ่งจำเป็น โรคทางร่างกายถูกให้ความสำคัญกว่าโรคทางจิตใจเสมอสำหรับคนทั่วไป มาถึงวันนี้ฉันอยากบอกว่าเราควรให้ความสำคัญกับการรักษาโรคทางจิตใจให้เท่ากับ หรืออาจจะต้องมากกว่าโรคทางร่างกายด้วยซ้ำ อย่างที่คนชอบพูดว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว นี่คือความจริง เคยมีคนป่วยเจียนตาย แต่ใจฮึดสู้ แล้วเขาก็กลับหายได้ แม้แต่แมวของฉันตัวหนึ่งป่วยหนักจนต้องเข้า ICU ผ่านไปสัปดาห์เดียว มันกลับหายและแข็งแรง อ้วนขาวกว่าเดิม น้องฉันบอกว่ามันอยู่บ้านเราแล้วสบาย ก็เลยไม่อยากตาย พอไม่อยากตาย เลยใช้จิตสั่งกายให้ฟื้นกลับมา นี่แหละเขาถึงว่าจิตใจมีพลังมหาศาลมาก แต่มนุษย์ละเลยให้ความสำคัญไป บางคนคงนึกไม่ถึงว่า โรคทางจิตเวชก็ทำให้เราตายได้เหมือนโรคทางกาย อาจเป็นแบบค่อยๆตายด้วยความตรอมใจสิ้นหวัง หรือตายแบบฉับพลันทันใจด้วยการฆ่าตัวตาย ยิ่งถ้าเป็นโรคซึมเศร้าแล้วไม่คิดจะเยียวยารักษาตัวเอง สุดท้ายอาจทำให้อายุสั้นกว่าเป็นโรคหัวใจหรือมะเร็งเสียอีก
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks